สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลในส่วนของ สหสัมพันธ์และการถดถอยนะ คำว่า regression นั้นนะก็จะเน้นว่าเป็นการหาสูตรสมการนะ ในคลิปนี้ก็จะเอาสมการอย่างง่ายก่อนสมการเส้นตรงนะ y เท่ากับ mx บวก c นะก็เป็นสมการเส้นตรงอย่างง่าย ในระดับนักเรียน มัธยมนะ m คือความชัน c คือระยะตัดแกน นะแต่ในทางสถิตินะ ตำราบางเล่มนิยมใช้สัญลักษณ์เป็น y เท่ากับ b0 บวก b1x นะ b0 ก็ y intercept ระยะตัดแกน y b1 นะถ้าเรียกแบบแคลคูลัสก็ความชันนะ ถ้าเรียกแบบวิชาสถิติก็สัมประสิทธิ์การถดถอยเชิงเส้นนะ คำว่า correlation นั้นนะเป็นตัวเลขบอกระดับและทิศทางความสัมพันธ์ของตัวแปร x กับ y นะในคลิปนี้เราก็จะเรียนเพิ่มเติมถึงขั้นนะการหาช่วงความเชื่อมั่นนะของ นะ ระยะตัดแกน y ที่แท้จริงนะ ความชันที่แท้จริงนะ ก่อนไปวิเคราะห์ข้อมูลนะก็มาดูว่านะเนื้อหาทางสถิติโดยทั่วไปถ้าเราต้องคำนวณเองต้องใช้สูตรอะไรบ้างนะ ตัวอย่าง 6.2.1 นะบริษัทขายอุปกรณ์สื่อสารต้องการศึกษาความสัมพันธ์ของ ผลกำไรกับเงินลงทุนในการโฆษณา นะถ้าศึกษาเรื่องนี้นะก็แปลว่า ดูว่ามีความสัมพันธ์กันไหมนะ ตรวจสอบแล้วมีความสัมพันธ์ก็มาดูว่าสมการที่ใช้อธิบาย x กับ y เป็นยังไง พอจะหาสมการก็ต้องกำหนดว่าใครเป็นตัวแปรอิสระใครเป็นตัวแปรตามนะ การทำงานทางด้านธุรกิจนั้นนะผลกำไรควบคุมได้ยากเพราะว่าเราไม่สามารถไป บังคับให้ลูกค้ามาซื้อสินค้าเรามากหรือน้อยได้ แต่เงินลงทุนในการซื้อโฆษณานั้นนะบริษัทควบคุมได้นะเจ้าของบริษัทควบคุมได้เจ้าของสินค้าควบคุมได้นะเพราะก็เน้นว่า เพราะว่าเราควบคุมค่าโฆษณาได้เราจึงเลือกให้ค่าโฆษณาเป็นตัวแปรอิสระ อันนี้ก็เป็นแนวคิดในการเลือกตัวแปรอิสระตัวแปรตามนะ เพราะในที่นี้นะถ้าพูดแบบตำราก็กำหนดให้ เงินลงทุนโฆษณาสินค้าเป็นตัวแปรอิสระ x กำหนดให้ผลกำไรที่ได้จากการขายสินค้าเป็นตัวแปรตาม y นะ เสร็จแล้วก็เก็บข้อมูลนะข้อมูลชุดนี้เนี่ยนะในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยนะได้เป็นตัวอย่างในการเขียนกราฟไปแล้วนะ การทำงานจริงเราก็ควรจะดูแผนภาพการกระจายก่อนแล้วค่อยเลือกรูปแบบความสัมพันธ์เนี่ย ในคลิปนี้นะ จะทำอะไรได้บ้างนะหรือว่าเนื้อหาทางทฤษฎีนะเมื่อเรียนวิชาสถิติแล้วเนี่ยควรจะทำอะไรได้บ้างเนี่ย มีข้อมูลอยู่นะ หาสมการถดถอยเชิงเส้นตรงเป็นนะระยะตัดแกนนะ ความชันนะขอพูดความชันนะจะได้คุ้นเคยกันนะ ถ้าพูดแบบวิชาสถิติเดี๋ยวจะเป็นยาวนะสัมประสิทธิ์การถดถอยเชิงเส้นตรงเห็นไหม พูดความชันก็จะนะเร็วขึ้นนะความหมายเดียวกัน ความชันแท้จริงของประชากรคือเบต้านะเดี๋ยวเราจะหาช่วงความเชื่อมั่น 95% ของเบต้า ระยะตัดแกนที่แท้จริงของประชากรเนี่ยคือแอลฟา เดี๋ยวเราจะหาช่วงความเชื่อมั่น 95% ของแอลฟากันนะ สัมประสิทธิ์สัมพันธ์เชิงเส้นตรงมีค่าเท่าไหร่เป็นบวกหรือลบ นะ สัมประสิทธิ์การกำหนดมีค่าเท่าไหร่เนี่ยสัมประสิทธิ์การกำหนดนั้นนะเนื้อหาทางทฤษฎีก็คือ นะสัมประสิทธิ์เชิงเส้นตรงจับยกกำลังสองนะมีประโยชน์ใช้งานทั้งคู่แล้วแต่ความนิยมของผู้ใช้งานนะ สัมประสิทธิ์การกำหนดปรับปรุงนะในทางสถิติบางทีก็มีการปรับปรุงสูตรนะเพื่อ นะ สรุปผลจะได้ดีขึ้นนะ อันที่มาเขียนให้เห็น6ข้อก็นะ โปรแกรม SPSS จะทำงานเหล่านี้ได้ทั้งหมด นะแต่ว่าเราจะมาเรียนที่มาของสูตรคำนวณกันนิดนึงนะหรือว่าสูตรคำนวณของนะ6ข้อนี้คืออะไรก่อนจะไปใช้โปรแกรม SPSS ช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูล การคำนวณเบื้องต้นนะ คอลัมน์ของ x กับ y นี่นะคือข้อมูลที่เก็บมาได้นะดูขั้นตอนการคำนวณเลยนะว่าสูตรที่เราจะคำนวณต่อไปนั้นนะเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง ผลบวก x กำลัง1บวกคอลัมน์นี้ซิกมา x 30.3 ผลบวกของ y กำลัง1ซิกมา y 91.1 นะ ผลบวกของ x กำลัง2เนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัวจับบวกกันก็คือซิกมา x กำลัง2นะ y กำลัง2เนี่ยแต่ละตัวเสร็จแล้วบวกกันก็เป็นซิกมาของ y กำลัง2 x กับ y คูณกันเนี่ย เสร็จแล้วก็บวกกันซิกมา x y เป็น 345.09 นะ เปรียบเทียบกับเครื่องคิดเลขธรรมดานะ ใส่ข้อมูลลงไปแล้วก็จะมีปุ่มซิกมา x ซิกมา y ซิกมา x กำลัง2ซิกมา y กำลัง2ซิกมา x y อันนี้คือมาตรฐานสำหรับเครื่องคิดเลขที่ทำงานทางด้านสถิติได้ นะเสร็จแล้วก็จะมีปุ่มคำนวณนะระยะตัดแกนนะปุ่มคำนวณนะความชันนะอันนั้นเครื่องคิดเลขเบื้องต้นนะ แต่โปรแกรม SPSS เนี่ยนะการคำนวณเหล่านี้จะอยู่เบื้องหลังนะ จะเอาผลออกมาเลยนะแต่ว่าในที่นี้เราเรียนเนื้อหาทางทฤษฎีกันนิดนึงว่า ซิกมา x ซิกมา y ซิกมา x กำลังสองซิกมา y กำลังสองซิกมา x y ไปช่วยคำนวณค่าต่างๆได้อะไรบ้างเนี่ย เนื้อหาทางทฤษฎีนะอย่างง่ายก่อนนะ ค่าเฉลี่ยก็คือซิกมา x ส่วน n นะได้ x bar แล้วเห็นไหม ซิกมา y ส่วน n ก็ได้ y bar นี่คือค่าเฉลี่ยของ y นะ sum square sxx นะอันนี้ก็เป็นสูตรคำนวณเบื้องต้นในวิชาสถิตินะ s subscript xx นะ ซิกมา x กำลังสองลบซิกมา x กำลังสองส่วน n เห็นไหมซิกมาต่างๆทั้ง 5 ตัวถูกนำมาใช้แล้วนะซิกมา x ซิกมา y ซิกมา x กำลังสองซิกมา y กำลังสอง ซิกมา x y เห็นไหมถูกนำมาใช้ในการหา sum square sxx ละ ต่อไป sum square syy นะซิกมา y กำลังสองลบด้วย ซิกมา y ทั้งหมดยกกำลังสองส่วน n นะตัวเลขเหล่านี้นะจะถูกนำไปใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล นะถัดไปนะ ซิกมา xy นะ sum square sxy ก็ซิกมา xy ลบ ซิกมา x คูณซิกมา y ส่วน n นะ สูตรสถิติและเนื้อหาทางทฤษฎีนะ ในที่นี้เอาสูตรมาใช้เลยนะถ้าเรียนเนื้อหาทางทฤษฎีนั่นนะคลิปนี้จะยาวนะแยกไปต่างหากอีกวิชาหนึ่งเลยไปดูใน playlist ของ การเรียนการสอนวิชา 2301286 ได้เลยนะจะสอนเนื้อหาพวกนี้ไว้ B ก็คือความชันนะเขาเรียกชื่อง่ายๆมันนะความชัน นะถ้าเรียกชื่อยากก็จะยาวนี่สัมประสิทธิ์การถดถอยเชิงเส้นนะความชันมีค่าเป็นนะ sxy หารด้วย sxx คำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลข 2.93 ระยะตัดแกนนะสูตรในวิชาสถิติคือ y bar ลบ bx bar กดเครื่องคิดเลขได้ 0.2569 นะ r ก็คือนะ สัมประสิทธิ์สัมพันธ์เชิงเส้นตรงนะ sum square sxy หารด้วย square root นะ sum square sxx แล้วก็ square root sum square syy กดเครื่องคิดเลขนะเน้นว่ากดเครื่องคิดเลขได้ r เท่ากับ 0.99 เนี่ย R ตัวนี้อาจจะเป็นบวกหรือลบก็ได้ขึ้นอยู่กับเครื่องหมายของ s x y เนี่ย ค่าสมบูรณ์ของ r เข้าใกล้ 1 ก็แปลว่า x กับ y มีความสัมพันธ์กันมาก ถ้าเครื่องหมายเป็นลบก็แปลว่า x y มีค่าสวนทางกัน ถ้า r มีค่าเป็นบวกก็แปลว่า x y มีค่าในทิศทางเดียวกัน x เพิ่ม y เพิ่มนะ เห็นไหมจากการคำนวณเบื้องต้นนะพื้นฐานมาจาก sum square ต่างๆนะ อ่ะตอบคำถามแรกก่อนนะสมการถดถอยเชิงเส้นตรงนะจะเรียกว่า y เท่ากับ mx บวก c y เท่ากับ b0 บวก b1x ก็ได้นะ ระยะตัดแกน 0.2569 บวกด้วยความชันคูณ x ได้สมการถดถอยเชิงเส้นตรงแล้ว สัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์เชิงเส้นตรง r มีค่าเป็น 0.9910 อันนี้ก็ถือว่ามีความสัมพันธ์สูงมากนะ การนำเสนอข้อมูลนะเราจะไม่พูดว่า x กับ y สัมพันธ์กันหรอกนะเราจะพูดข้อความจริงจากข้อมูลจริงนะ จากตัวเลขตรงหน้านะเราก็สรุปเลยว่าเงินลงทุนโฆษณาสินค้า และเงินผลกำไรที่ได้จากการขายสินค้ามีความสัมพันธ์กันเชิงเส้นตรงคำว่ามีความสัมพันธ์กันเชิงเส้นตรงเพราะว่าสูตรของ R ตัวนี้คิดมาจากสมการเส้นตรง นะ พอมีความสัมพันธ์กันนั้นนะการนำเสนอข้อมูลนิยมพูดเป็นเปอร์เซ็นต์นะก็เอา100มาคูณ 99.1011% นะปัดเศษขึ้นมานะ แล้วนะความสัมพันธ์มีสูตรไปอะไรก็เอาสมการนี้ไปตอบนะ นี่คือการคำนวณเบื้องต้นนะ ถัดไปนะถ้าอยากได้ช่วงความเชื่อมั่นของความชันแท้จริงนะ สูตรนี้มาจากเนื้อหาทางทฤษฎีนะ ในที่นี้เน้นคำนวณเฉยๆนะ ในสูตรนี้เนี่ย นะ B รู้แล้วมีค่าเป็นอะไรความชัน นะ S คืออะไรต้องคิดเลขเพิ่ม T alpha ส่วน2ต้องเปิดตารางกระดาษ นะ การหาค่าตัว S นั้นนะ S เท่ากับ square root SSE ส่วน n ลบ2สูตรนี้จะเป็นตัวชี้นำขั้นตอนการคำนวณนะ เราก็ต้องหานะ sum square error กัน S sum S square E error sum square error นะ S y y ลบ b กำลัง2 S x x นะคำนวณแล้วได้เป็น 2.3 2.0318 นะ มาแทนค่าได้ S แล้วนะ Standard error of the estimates นะตัวนี้ก็เป็นชื่อที่เรียกกันนะ เปิดตารางกระดาษและนะ t 0.025 ระดับขั้นความเสรี7นะเปิดตารางกระดาษกัน นะแล้วก็คำนวณตัวนี้ s ส่วน square root s x x นะ สูตรช่วงความเชื่อมั่นนะเนื้อหาทางทฤษฎีก็เอาสูตรเนี้ยมาชี้ขั้นตอนการคำนวณ เสร็จแล้วก็ไปแทนค่ากันนะ นะ b คือความชันที่คิดไว้เมื่อตะกี้นี้นะ แทนค่าสูตรแล้วนะ b ลบทิ้งด้วยนะ b บวกเพิ่มอีกนิดหนึ่ง แล้วก็มาสรุปกันว่าความชันแท้จริงหรือสัมประสิทธิ์ การถดถอยเชิงเส้นตรงแท้จริงเบต้ามีค่าระหว่างมาแล้วก็แทนค่าตัวเลขไปว่า มีค่าระหว่าง 2.57 กับ 3.28 ถัดไปช่วงความเชื่อมั่นของระยะตัดแกนที่แท้จริงเนี่ย สูตรคำนวณนะ เราก็เอาสูตรนี้มาชี้นำขั้นตอนคิดเลขกันเนี่ย S มีอยู่แล้วเมื่อกี้นี้นะ ใช้ได้เลยนะ S ตัวเดิม sum square s x x คำนวณไว้แล้ว นะ sigma x กำลังสองคิดไว้แล้วนะ t จากตารางกระดาษเปิดไว้แล้วก็แทนค่าเลยนะ เพราะในหน้านี้ก็มีของครบแล้วล่ะก็แทนค่าเฉยๆนะแต่ให้เห็นทั้งหมดว่านะขั้นตอนการคำนวณคืออะไรนะ ก็เน้นว่าสูตรเป็นตัวชี้ขั้นตอนการคำนวณนะ อยากได้ตัว s ก็จำสูตร s ก่อนนะ square root s se ส่วน n ลบ2นะแล้วก็มาคำนวณกัน เพราะฉะนั้นช่วงความเชื่อมั่นนะของระยะตัดแกนที่แท้จริงมีค่าระหว่างลบ 1.0018 อันนี้หมายถึงแทนค่าครบถ้วนแล้วนะ กับ 1.5157 นะปัดเศษก็เป็น 58 เนี่ย อันนี้เป็นเนื้อหาทางทฤษฎีที่ต้องคำนวณกัน เนื้อหาทางทฤษฎีถัดไปนะ อยากได้สัมประสิทธิ์สัมพันธ์เชิงเส้นตรงนะ r เท่ากับ sum square s x y หารด้วย square root นะ s x x s y y r ตัวเนี้ยพอยกกำลังสองเขาเรียกว่าสัมประสิทธิ์การกำหนดนะ ถ้ามีการปรับค่าเล็กน้อยนะ1ลบทิ้งด้วยนะ ขอใช้ตัวนี้เลยนะ1ลบทิ้งด้วย n ลบ1ส่วน n ลบ2นะ sum square error นะ sum square total นะตัวเนี้ยนะ ก็จะเรียกว่าสัมประสิทธิ์ การกำหนดที่ปรับปรุงแล้วนะ พื้นฐานการคำนวณจะเห็นว่ามันขึ้นอยู่กับ sum square s x x s y y s x y มันแทนค่าก็ได้ตัว r นี่คือคำนวณค่าทางทฤษฎีนะ เดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบกันนะว่าโปรแกรม SPSS นะ จะแสดงผลทั้งหมดที่เราคำนวณมาข้างต้นเมื่อกี้นี้เลยนะ ที่เริ่มตั้งแต่ A B คืออะไรนะช่วงความเชื่อมั่นของ alpha beta คืออะไรจนกระทั่งถึง R ตัวเนี้ยนะ โปรแกรม SPSS จะคำนวณให้เราทั้งหมดเลย สัมประสิทธิ์การกำหนดก็จับยกกำลังสองนะ สัมประสิทธิ์การกำหนดปรับปรุงแล้วนะก็เอามาแทนค่าในสูตรเท่านั้นเองนะแต่เบื้องหลังสูตรทางทฤษฎีก็ต้องไปเรียนกันใน ตำรานะเรียนในวิชาสถิตินะ สนใจเนื้อหาที่มาของสูตรก็ไปดูใน playlist 2301286 นะ ProbStat นะไป เข้าไปดูได้ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้โปรแกรม SPSS นะในที่นี้ก็ SPSS เวอร์ชัน28 นะ ขั้นที่1นะสร้างแฟ้มข้อมูลนะ ในที่นี้สร้างไว้ให้แล้วนะ เปิดขึ้นมาเลยนะแฟ้มตัวอย่างที่ 16 ตัวแปร x ตัวแปร y นะสร้างแฟ้มเสร็จละ เลือกคำสั่งนะ analyze นะ regression linear นะพอคลิกที่ linear เลยนะ ขั้นที่3นะมีเมนูย่อยนะ เลือกตัวแปรอิสระเลือกตัวแปรตามนะ เดี๋ยวเราก็เลือกตัวแปร x ตัวแปร y กันนะ แถบสีดำอยู่ที่นี่ถ้าคลิกลูกศรมันก็จะย้ายไปในช่องตามที่เลือกนะ x ตัวแปร อิสระ y ตัวแปรตามนะ เพราะถ้า นะตัวแปร x มีแถบสีดำอยู่หมายถึงตัวแปรนี้ active นะก็ควรจะคลิกลูกศรตัวนี้ นะเสร็จแล้วก็ไปคลิกตัวแปร y มาไว้ที่ตัวนี้ dependent นะ อ่ะเลือกแล้วนะสมมุติว่าหน้าจอเป็นแบบนี้นะ x คลิกลูกศรตัวนี้ละ นะ x ก็มาอยู่ที่นี่ ถัดไปก็ไปเลือกตัวแปร y มาไว้ช่องนี้นะ ขณะนี้เราเลือกตัวแปรอิสระเลือกตัวแปรตามเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะนะคำนวณค่าสถิติเบื้องต้นเพิ่มเติมก็คลิกที่ปุ่มนี้นะ คลิกที่ปุ่มสถิตินี่นะคลิกละ นะ จะมีเมนูย่อยให้เลือกนะ เราก็เลือกปุ่มนี้นะ estimate นะ confidence interval นะไปดูหน้าถัดไปนะเดี๋ยวเราจะเลือกอะไร นะอันที่1นะเลือก estimate อันที่2นะคลิกที่ confidence interval นะ เพื่อเลือกช่วงความเชื่อมั่นนะให้คำนวณช่วงความเชื่อมั่นเปอร์เซ็นต์เลือกได้ตามความเหมาะสมนะ90 95 99นะ อันที่3เลือกรูปแบบความสัมพันธ์นะ อันที่4นะให้แสดงค่า r แล้วก็ r กำลังสองด้วยนะ อันที่5นะคำนวณค่าสถิติเบื้องต้นนะ x bar y bar ส่วนเบี่ยงเบน ไปเมนู linear regression statistics ตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นก่อนโอเคนะคลิกปุ่ม statistics ก่อนแล้วก็มาเลือก option ต่างๆเหล่านี้ ถัดไปก็ continue นะ พอกลับมาที่นี่นะ เมื่อกี้เราเลือกเสร็จแล้วเนี่ยนะ ถัดไปก็คลิกโอเคกัน นะพอคลิกโอเคแล้วนะ output ก็มาอยู่ที่นะ SPSS Viewer นะ ข้อมูลมี 9 ตัวนะ y bar x bar นะส่วนเบี่ยงเบน นะ Pearson correlation นะตัว r ที่เราคำนวณได้เมื่อกี้เนี่ย 0.991088867 นะอันนี้คือ ค่าตัว r นะ correlation นะเห็นไหม output ตัวแรกก็ y bar x bar นะ r ตัวเล็กได้ครบแล้วนะ ผลการคำนวณทั้งหมดนะก็ต้องเลื่อนดูนะ ทบทวนคำถามกันนะเมื่อกี้เรามีคำถาม 6 ข้อ สมการเส้นถดถอยเชิงเส้นตรงนะแต่ว่าโปรแกรม SPSS จะไม่ได้พิมพ์ตัวนี้ออกมาสวยงามเป็นบรรทัดอย่างนี้นะจะแยกออกมาว่าอันไหนคือตัว A อันไหนคือตัว B เราต้องไปเรียบเรียงเองนะ ในหน้านี้เนี่ยได้ตอบคำถามแรกแล้วสัมประสิทธิ์ สหสัมพันธ์เชิงเส้นตรง R ตัวเล็กมีค่าเป็น 0.99108867 อันนี้คือตอบคำถามที่ 4 ละ นะ ใน 6 ข้อนี้ไม่ได้ถาม x bar y bar นะก็ตอบคำถามข้อ 4 เฉยๆ r มีค่าเป็น 0.99108867 นะ ถัดไปนะ r square นะก็มาจาก r ตัวเนี้ยจับยกกำลังสองนะก็คือสัมประสิทธิ์การกำหนดนะ r square ที่ปรับค่าแล้วนะ r square ที่ปรับปรุงค่าแล้วอันนี้ก็ตอบคำถาม ข้อที่6นะ สัมประสิทธิ์การกำหนดปรับปรุงมีค่าเป็น 0.9797220027 นะถัดไปมาดูคำถามอันอื่นนะว่าจะตอบยังไงนะส่วนตัวเลขต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะจะถูกนำมาใช้อีกนะ ในการวิเคราะห์ข้อมูลข้างหน้านะในคลิปนี้ก็ขอตอบคำถามเท่าที่ถามตรงไปตรงมากันนะ r ตัวเล็กข้อ 4 r square บรรทัดนี้ r square ที่ปรับปรุงค่าแล้วบรรทัดนี้นี่3ตัวนี้ตอบละ ตอบข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 ละ ตาราง ANOVA นะจะอธิบายในหัวข้อนะการวิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องต่อไปนะ ตอนนี้ขอข้ามไปก่อน B นะ ก็หมายถึงตัวสัมประสิทธิ์แหละนะค่าคงตัวก็คือ B0 นะระยะตัดแกนมีค่าเป็น 0.2569 นะ สัมประสิทธิ์ของ x ก็คือความชัน 2.9302 ตัวนี้ นะ T ตัวนี้หมายถึง T คำนวณจะถูกนำไปใช้ในเรื่องของการทดสอบสมมติฐาน ขณะนี้ขอข้ามไปก่อนนะ T คำนวณ significant ข้ามไปก่อนนะ ส่วนช่วงความเชื่อมั่นนะเมื่อกี้ที่เราคิดเลขโดยใช้เนื้อหาทางทฤษฎีนะคำนวณ นะโดยใช้เครื่องคิดเลขธรรมดานั่นนะ ตอนนี้ช่วงความเชื่อมั่นโปรแกรม SPSS พิมพ์ออกมาให้แล้ว นะ อัลฟาตัวจริงหรือระยะตัดแกนตัวจริงมีค่าระหว่าง -1.00186 กับ 1.51576 นะ ความชันที่แท้จริงเบต้านะหรือสัมประสิทธิ์การถดถอยเชิงเส้นตรงแท้จริงมีค่าระหว่าง 2.57 กับ 3.28 นะสังเกตตัวนี้นิดนึงนะนี่คือช่วงความเชื่อมั่น 95% นะก็แปลว่า output ในหน้านี้เนี่ยนะตอบคำถามเบื้องต้นก็คือระยะตัดแกนความชัน ถ้าเราอยากได้สมการเส้นตรงก็เอาตัวเลข2ตัวนี้ไปเขียนรายงานนะช่วงความเชื่อมั่นของระยะตัดแกน ช่วงความเชื่อมั่นของความชัน สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะในแต่ละคำถาม อยากได้สัมประสิทธิ์สัมพันธ์เชิงเส้นตรง R ตัวเล็กนะแต่ว่า output ที่พิมพ์ออกมานั้นพิมพ์เป็น R ตัวใหญ่นะ 0.991088670 นะตัวเลขนี้นะ ไม่แสดงเครื่องหมายนะเตือนไว้นิดหนึ่งโปรแกรม SPSS พิมพ์นะค่าสมบูรณ์นะไม่พิมพ์เครื่องหมาย ถ้าอยากรู้ว่าเครื่องหมายคืออะไรให้ไปดูเครื่องหมายของสัมประสิทธิ์การถดถอยเชิงเส้นตรงคือตัว B สัมประสิทธิ์การกำหนดนะเอาตัวเนี้ยมายกกำลังสองบรรทัดบนเนี่ยนะยกกำลังสองได้ตัวนี้ สัมประสิทธิ์การกำหนดปรับปรุงนะก็มาแทนค่าในสูตรนะ S ตัวเล็กที่เราต้องคำนวณเมื่อกี้นี่นะ S ตัวเล็ก square root ของ sum square error หารด้วย n ลบ2โปรแกรม SPSS พิมพ์ไว้ตรงนี้นะ standard error of the estimate 0.5387 นะ อย่าลืมนะทศนิยมเยอะๆอย่างเงี้ยต้องไป format ตัวเลขนะ รันครั้งแรกอาจจะได้แค่3ตำแหน่ง4ตำแหน่งอยากได้หลายตำแหน่งต้องไป format ตัวเลขกัน ต่อไปเป็นการคำนวณเกี่ยวกับสมการเส้นตรงนะที่เราอยากได้ y เท่ากับ mx บวก c หรือว่า y เท่ากับ b0 บวก b1x อ่ะนะก็มาดูในช่องของตารางสัมประสิทธิ์นะ ตัว b นะ 2.9302 นะอยู่ช่องนี้นะ 2.9302 นะ Standard Error ของมันนะ 0.1488 อยู่ตรงนี้ 0.1488 ตัวเลขนะนี่คือเบื้องหลังสูตรคำนวณ ช่วงความเชื่อมั่นนะแทนค่าเบ็ดเสร็จแล้วนะเนื้อหาทางทฤษฎีแทนค่าแบบนี้สูตรนี้ แต่บนจอภาพ SPSS ดูที่นี่นะ 2.57 กับ 3.28 นี่ไง 2.57 กับ 3.28 ดูที่เลข 2 ตัวนี้ ต่อไปการสรุปผลเกี่ยวกับระยะตัดแกนหรือค่าคงตัว A ตัวเล็กนะ 0.2569 อยู่ที่นี่นะ 0.2569 Standard Error ของมันนะ 0.5323 อยู่ที่นี่ 0.5323 นะสูตรช่วงความเชื่อมั่นนะโปรแกรม SPSS จะพิมพ์ output ไว้ที่นี่นะ ขอบเขตล่างลบ 1.0018 นี่ไงเบื้องหลังการคำนวณเนี่ยลบ 1.0018 ขอบเขตบนนะ 1.51576 ตัวนี้ ตัวเลขอยู่ที่นี่ นะ เพราะฉะนั้นโปรแกรม SPSS นะจะวิเคราะห์ข้อมูลให้เราทั้งหมดเลยนะ ก็ขอย้อนกลับไปที่นะคำถามแรกของโจทย์เลยนะ ก็สรุปท้ายคลิปอีกครั้งหนึ่งนะ คำถามต่างๆเหล่านี้ 6 ข้อโปรแกรม SPSS ตอบคำถามให้เราได้ทั้งหมดเลย นะ ทางการวิเคราะห์ข้อมูลก็ยังมีอีกนะติดตามได้ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ